เอาละครับ ได้เวลานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Deepal L ศูนย์ เจ็ด ก่อนนะครับ นี่คือซีดานแบบหลังแบบ Fastback นะครับ เอาละครับ และคันนี้ครับ เป็นคันที่ผมเล็งไว้นะครับ สีดำนะครับ แล้วดูสังเกตนะ มันจะมีเม็ดระยิบระยับของสีฟ้านะครับ สวยงามฮะ บวกกับ interior สีส้มเนี่ยแม่เข้ากันดี การออกตัวไม่ได้แบบกระชากมากนะครับ แต่นี่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเบรกครับ โอ้โห จัดเต็มฮะ มีอาการโยนเล็กน้อยครับ ยางนี่ร้องตลอด ขอบ ยี่สิบ ฮะ โอ้โห ในที่สุดครับ หลังจากเปิดตัวไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาลองขับจริงนะครับ เราอยู่ที่สนามโกคาร์ท Impact Speed Park นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้ขับทั้งรุ่น เอส โอ เจ็ด และ L โอ เจ็ด นะครับ ซึ่งมีให้ถึง สอง สนามนะครับ นั่นคือสนามโกคาร์ทจำลองการขับแบบในเมืองนะครับ และที่สนามริมทะเลสาบก็จะจำลองการขับแบบ performance ครับ เอาละครับ ได้เวลานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง Deepal L ศูนย์ เจ็ด ก่อนนะครับ นี่คือซีดานแบบหลังแบบ Fastback นะครับ เดี๋ยวมาลองเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่บน Deepal L ศูนย์ เจ็ด แล้ว โหมดแรกครับ จะโหมดประหยัดก่อนแล้วกันนะฮะ ไปเลยครับ ตัวนี้เป็นซีดานฮะ Fastback ครับ มาลองดูกันก่อนนะครับ นี่คือสนามโกคาร์ทครับ นี่ โอ้โห น้ำหนัก คันเร่งนะฮะ น้ำหนักอะไรต่างก็เป็นรถยุโรปนะฮะ ขอลอง track นิดนึงครับ ล้อขอบ สิบเก้า ครับคันนี้ โอ้โห <laughs> เรียกว่าตูดออกเหมือนกันนะอ่า โหมดที่สองครับ โหมดสบายบ้างพับเข้าไป อืม สามารถควบคุมได้นะฮะ โหมดสปอร์ตแล้วครับ พับเข้าไป เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะ เออ โอ้โห โอ้โห <laughs> กระโจนเลยครับ โหมดสปอร์ตฮะ โอ้โห คือจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันต่ำ มันก็เลยรถมันจะเกาะดีอ่ะ เนี่ยเนี่ย มีปัดนิดๆครับ เพื่อความมัน อือหือ ก็ใช้ได้ครับ เอาละครับและคันนี้ครับเป็นคันที่ผมเล็งไว้นะครับสีดำนะครับแล้วดูสังเกตนะมันจะมีเม็ดระยิบระยับของสีฟ้านะครับสวยงามฮะบวกกับ interior สีส้มเนี่ยแม่เข้ากันดีอย่างสวยนะครับดูแล้วสว่าง นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับคันนี้ดูครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่บน Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับนี่คือ เอส ยู วี ที่ เรียกว่าดีไซน์มาถูกใจที่สุดนะตอนนี้ครับเรียกว่ามอเตอร์อะไรเหมือนกับรุ่นซีดานนะครับ นี่ก็ เราจะลองกับโหมดประหยัดก่อนนะฮะไปขับสบายๆครับ ความเงียบนะฮะ จริงๆอยากอยากจะลองขับแบบใช้งานจริงนะเลี้ยวเข้าต่อเข้าซอยต่างๆนะฮะตอนนี้ ระบบช่วงล่างนะฮะ ก็นุ่มนวลดีครับ เรายังไม่ขับแบบโหดนะฮะนี่ขับแบบสบายๆไปก่อนโหมด comfort บ้างนะเป็นโหมด comfort เลย นะครับ บรรยากาศดีมาก ปอดกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับปรับไปปั๊บมีเส้นแดงขึ้นไป เลี้ยวหักศอก ถ้าเทียบกับซีดานซีดานก็จะ คล่องตัวกว่าเพราะจุดศูนย์ถ่วงต่ำกว่านะฮะอันนี้เป็น เอส ยู วี ก็จะสูงกว่า แต่ก็โอ้ใช้ได้นะครับนุ่มนวล หักศอก ยางนี่ร้องตลอดขอบยี่สิบฮะ โอ้โห ก็ใช้ได้ครับนุ่มนวลดีฮะ กับแรงบิดสามร้อย กว่านะครับก็ถือว่า เหมาะสำหรับรถใช้งานนะ ไป ปัง
ยาวๆครับพี่แมนปลายทางจะเป็นโค้งซ้ายครับพี่
โอ้ ร้อยไปนี้ครับโอ้โหโค้งซ้ายครับ
สวยเชิญเลยครับ ปลายทางจะเป็นโค้งขวายูเทิร์นกลับมายาวๆครับพี่แมน
โค้งขวาครับเชิญ ยูเทิร์น โอ้นี่เป็นพื้นแบบคอนกรีตนะฮะ ลอลมครับ
สังเกตธงแดงครับสามารถกระแทกเบรกเต็มที่ได้เลยนะครับ
ไปโอเคครับ อือ
สวยครับพี่เชิญต่อได้เลยจะเป็นโค้งซ้ายยาวๆครับต่อไปจะลองในเรื่องของช่วงล่างแล้วครับ
ลองช่วงล่างครับ
จะมีลูกระนาดอยู่นะครับประมาณสิบลูก ค่อยๆไต่ไปได้เลยครับ ด้านหน้าไกลๆจะเห็นรถ
ลงนะ
แอล ศูนย์ เจ็ด หนึ่งคันนะครับอันนั้นจะรอในเรื่องของ
ต้ม
Adaptive Cruise Control แล้วก็ Intelligent นะครับตามสบายเลยครับพี่แมน
นุ่มครับนุ่ม ใช้ได้ รองรับ แรงกระแทก
โอเคครับพี่แมนเราเตรียมเปิดระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยการ ใส่เกียร์เดินหน้าลงมาหนึ่งครั้งครับระบบทำงานนะผมขออนุญาตเร่งขึ้นไปนิดนึงครับ
ระบบ ยี่สิบ นี่ Adaptive Cruise Control ครับ สบายสบาย
หลังจากโค้งนี้นะครับ เราจะทดสอบในส่วนของระบบ ไอ เอ ซี ซี ครับ หรือ Intelligent Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้จะทำการ detect กับเลนถนนนะครับผม เมื่อเจอเลนถนนแล้วเขาจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยสีเทานะครับ เราทำการใส่เกียร์เดินหน้าลงมาสองทีครับ แล้วตัวพวงมาลัยจะขึ้น Active เป็นสีเขียวนะครับ
ไม่ ขึ้นมาละ อ่าเป็นสีเขียวครับ มีเลนฮะนี่มีเลน
โอเคครับ เดี๋ยวจุดนี้รถเป้าขออนุญาตเบรกจนหยุดนิ่งนะครับ
เบรกจนหยุดนิ่งเบรกเองนะนี่เบรกเขารถเบรกเอง
เราจะได้ขอเคลื่อนตัวต่อครับ
อ่านี่จากจุดหยุดนิ่งไปเองครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในรถ เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับซึ่งก็เป็นรถ เอส ยู วี ของ Deepal นะครับเดี๋ยวเราจะลอง ในสนามนะครับเป็นศูนย์ถึงร้อยก่อนนะครับ การออกตัวไม่ได้แบบกระชากมากนะครับแต่นี่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเบรกครับโอ้โห จัดเต็มฮะ มีอาการโยนเล็กน้อยครับ ด้วยความสูงของ เอส ยู วี ครับ เข้าสู่สลาลอมไป ความเร็วมันห้าสิบฮะ นี่ สบายๆครับ เบรกเต็มที่ นี่โอเคเข้าสู่ลูกระนาด ดูลูกระนาดเป็นยังไง นะครับ ความนุ่มนวลครับ Adaptive Cruise Control นั่นเองครับ สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับความเร็วเพิ่มขึ้น นะถ้าคันหน้าหยุด นี่ก็จะหยุดตามนะครับ โดยไม่ต้องเหยียบเบรก อันนี้ก็กึ่งอัตโนมัตินะครับ รถก็จะหยุด นะครับถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะถ้าคันหน้าหยุดเนี่ยแล้วก็เวลาคันหน้าไปอันนี้ก็ไปตามนะฮะ สะดวกสบายนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ได้ขับทั้ง สองรุ่นแล้วนะครับ ก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ ความนุ่มนวลนะครับอย่างที่คาดหวังนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ความแรงนะฮะสองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับกับแรงบิดสามร้อยกว่าเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานนะครับประจำวัน ราคาก็ไปตัดใจเอาเองนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ S ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ตัวซีดานนะฮะก็ถูกลงมาอีกนิดนึงนะครับใครชอบ รถแบบสไตล์ไหนนะครับ ก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมแมนต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ